สวัสดีครับผม ก็มาพบกับเจนเกยครับผมครับ ช่องวิถีปักษ์ใต้ครับ วันนี้ก็มาแนะนำเรื่องกบกันแล้วครับ เพื่อว่าใครสนใจจะเลี้ยงกบครับผม วันนี้ก็ถึงเวลา ถ่ายพยาธิกบแล้วครับผม ก็จะมาถ่ายพยาธิกบให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แลกัน ว่าเขาทำพันพรือครับผม ตอนนี้ครับ นี่ก็เป็นยาถ่ายพยาธิครับผม ไม่ได้มาโปรโมทยี่ห้อยาให้เขานะครับผม แต่ผมใช้อยู่ เพราะมันจะเขียนขีดไว้แล้วครับที่น้ำเงินนั้น ว่าจะใช้ 1 ช้อนชาต่ออาหาร 1 กิโลกรัมครับผม ของผมนี่อาหาร 2 กิโลครับผม อาหารนี่ 2 กิโลก็ต้องใช้ 2 ช้อนครับผม รับชมได้เลยครับผม ก็นี่นะครับ น้ำผมมาใส่ไว้แล้ว ต้องละลายน้ำก่อนนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เราจะคนเลยครับผม คนละลายน้ำ เราคนยาให้เข้ากันแล้วครับผม คนยาเข้าแล้วเรา ทีนี้อาหารใส่ไปเลยนะครับ เนี่ยครับผม แล้วก็ ตากอาหารผึ่งลมไว้สัก15 นาทีนะครับ ไว้ให้กิน 15 นาที อ๋อก็ต้อง ให้3 มื้อนะครับ3 วัน มือ ผมจะให้มื้อเช้า วันนี้แล้วก็ต่อเช้า แล้วก็ต่อรื้อครับ3 วันใต้ประหยัดกบเนี่ยก็ คนเดียวก็เสร็จเลยครับผม เดี๋ยวรออาหาร นะผึ่งลมมาเองสัก15 นาทีนะครับ ครับพอได้ สัก15 นาทีแล้วครับอาหารผมมั่งๆนะครับตากลมไว้ ทีนี้เราก็หว่านให้กบเลย ได้ประหยัด นี่เป็นมือแรกนะครับผม ผมจะให้วันละครั้งนะครับ มือตอนเย็นนี้ผมจะไม่ใต้ จะเป็นพรุ่งนี้มือเช้าแล้ว เลยนะครับผม นี่นะครับเขาก็กำลังกินกันอยู่ แต่ว่าน่าจะกินไม่ร่อยอะไรกับมันแบบนี้ แต่คิดว่าน่าจะคุ้มนะครับ แต่ถ้าประหยัด ก็จะกินนี่แต่ว่าเป็นอาหาร ผสมวิตามินนี่แต่ผมหว่านไปรอบนี้ก็เม็ดเดียวครับผม แต่รอบนี้ยังไม่หมดทีครับประหยัดใต้ประหยัด น่าจะพอคุ้มเลยผมว่า ผมก็ไม่รู้รสชาติกันนะครับว่า มันจะคุ้มหรือว่า อีหวานอีเปรี้ยว ก็จ่ายอยู่เป็น ถูกรุ่นครับผม แต่สังเกตได้ว่าเขาจะกินช้าครับ ถ้าว่าอาหารไม่ร่อย นี่ครับคือการใต้ประหยัด ก็ ใครสนใจเลี้ยงกบก็ติดตามได้นะครับผมฝากติดตาม ให้กำลังใจบ่าวม่อนด้วยนะครับผมช่องวิถีปักษ์ใต้ ครับ หวังว่าจะ ได้ความรู้กันทุกคนครับผมถ้าใครสนใจเลี้ยงกบ แล้วก็คอมเมนต์มาถามได้ครับ คลิปนี้ก็ลาแค่นี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันแล้วคลิปหน้า สวัสดีครับ